สวัสดีครับผมผู้ไทocks้ดำนะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะครับมื้อนี้กะว่าจะมาที่อุดรธานีนะครับมากินข้าวเช้าก่อนนะครับที่บริเวณครัวสังกะสีอยู่บริเวณซอยเฮ่งเจียนะครับท่านใดที่เดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานีอยากจะมากินนะครับผัดกะเพรานะครับร้านนี้ครัวสังกะสีนี้มีผัดกะเพราล้วนๆเลยนะครับและก็ถือได้ว่าเป็นผัดกะเพราแท้ๆนะครับใส่ใบกะเพรานะครับแล้วก็ผัดใส่กับเนื้อหมูเนื้อวัวนะครับเอาแบบแห้งๆเลยนะครับร้านนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเด็ดอีหลีเลยนะครับขนาดคนจากเอ่อทั่วสารทิศบอกว่าต่างประเทศก็เดินทางมากินนะครับเป็นร้านน้อยๆอยู่ที่ซอยเฮ่งเจียนะครับไป โอ้สวัสดีครับวันนี้เรามาบุกครัวพี่โจ้นะครับ ร้านเอ่อ
ครัวสังกะสี
ครัวสังกะสีนะครับ
อุดร ต้องบอกอุดรเนี่ยนะครัวสังกะสี
แซ่บสุดนั่นมะแซ่บสุดในอุดรธานี
ก็ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นนะโอเค
ไว้วะละ จำนวนเราไม่ทำ
เออร้านครัวสังกะสีนี่นะครับเออโด่งดังนะครับไปฮอตสกลมา
บ้า
เออผมยังติดตามมาเบิ้งครับนี่โอ้ยมันมันอีหลีบอนะครับเห็นน้องเขาว่าครัวสังกะสีนี่เออผัดกะเพราได้แซ่บมากๆเลยนะ
ว้าว บ้า
มันต้องลุกตลอดหรือเปล่าครับโอ้ สุดยอดเลยครับ ลงไปเลยอุ้ย
แต่แซ่บ
โอ้โห
อืมผัดแห้งๆมีกลิ่นกระทะสิ
ยอดครับ อือหือ รสเด็ดมากๆเลยนะครับอยู่นี่เป็นกะเพราแท้ๆเลยนะครับใส่เนื้อกับใบกะเพรานะครับเขาบอกว่าเป็นกะเพราแท้ก็ลองมาชิมเบิ้งครับที่จังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่าร้านครัวสังกะสีนี้อร่อยมากๆครับคือ <laughs> ไปครับเส้นทางการเดินทางต่อไปนะครับเดี๋ยวออกจากครัวสังกะสีก่อนแซ่บอีหลีเลยครับต้องมาลองเด้อนะครับเราจะไปไหนกันนะ ไปเดี๋ยวออกไปหนองคายเนาะเดี๋ยวออกไปหนองคาย
อ่าออกไปหนองคาย
เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวออกไปหนองคายนะครับเดี๋ยวผมจะแวะไปหาพี่ชายผมก่อนท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นพี่ชายผมนะครับตอนนี้บวชอยู่ที่อุดรนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งนะครับ อ๋อ อ๋อ
มาแวะพระอาจารย์
แวะพระอาจารย์
อาจารย์ อ่าเออ
ครับ
ตั้งไว้ดี
ครับอันนี้พระพี่ชายผมครับอันนี้เจ้าเจ้าอาวาส
อ่า เอาให้เราบอก เอา
เจ้าอาวาส <laughs> ถ่ายแล้วครับผม
โอเค
ถ่ายแล้วอยู่วัดหนองสำโรงเนาะ
เออ
หนองสำโรงจังหวัดอุดรธานี
อย่าลืมมาเด้อมาเด้อ
คุณพ่อเอ้ยอย่าเยมวนมีอยู่เหมือนผมก็เลยตบเทซ่อน
กินยา ดมเลยเด้อกินยาดมแล้ว
บดบด
หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งศูนย์ นี่ครับเห็นไหม
โอ้อันนี้กล้องอย่างนี้กล้องหัวเว่ย
อะไรครับ
หัวเว่ยบ่
อะไรครับ
หัวเว่ยบ่
โอ้อันนี้โกโปรอันนี้ซัมซุงครับ
อ๋อ อ๋อ
ซัมซุง
อันนี้อันนี้ก็ให้ภาพนิ่งบ่
อันนี้ถ่ายภาพนิ่งครับถ่ายไปแล้ว
อืม โอเค
อันนี้ อันนี้
เรียบร้อยอันนี้วิดีโอ
อันนี้โกโปรวิดีโอครับ
อ๋อตัดต่อให้ดีๆเด้อ
ครับ <laughs> อันนี้พระพี่ชายผมครับอันนี้พระยังไม่เคยเห็นครับ
ไปโอเค อ๋อ เออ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 
พระพี่ชายนะครับอยู่อุดรธานีวัดหนองสำโรงครับ
อ่า โอ้ยครับ
งั้นผมลานะครับผมผมลานะครับครับครับ
ไปไปดีแล้วไป ไป
ไปเดินทาง
ซื้อยังก่อนซื้อยัง
เอ็มครับเอ็ม
เอ็มอ๋อเอ็มร้อยห้าสิบ
เออเพิ่นเปิดสองไก่ลาย Adventure
ไอไล Adventure
ผมออกมาจากจังหวัดอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้แวะพักอยู่แถวๆปั๊มซะก่อนนะครับมันฮ้อนมากๆเลยไหมครับมื้อนี้แดดเปี้ยงเลยนะฮะ เส้นทางการเดินทางต่อไปนะครับจะมุ่งหน้าเข้าไปที่จังหวัดหนองคายนะครับไปเบิ่ง จุดผ่านแดนหนองคายดูนะครับว่าเป็นยังไงครับมีท่าที่สิเปิดบ่นะฮะหลังจากที่บ่ได้มาหนองคายสองปีกว่าเลยนะครับตั้งแต่โควิดมานี้นะครับเป็นยังไงไปเบิ่งบริเวณจุดผ่านแดนหนองคายน้ำกันครับตอนนี้ใกล้จะถึงละอีกประมาณจักสิบกิโลนะฮะ ถึงแล้ว ข้ามไหม
ฮะ
ถึงแล้วเนี่ย
ข้ามดิ
เอา
ไปไหม
ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ย
<laughs> ครับตอนนี้ด่านด้านพรมแดนหนองคายครับ เงียบกริบเลยครับเงียบเงียบเป็นเป้าซากเลยครับ เงียบกริบเลยฮะ จักเมื่อใดด้านจะเปิดเนาะ เคยข้ามป่ะตรงนี้เคยข้ามป่ะ
เคยข้ามไปอยู่ครับ
อ๋อ
ข้ามไปอยู่
เวียงจันทน์นะตรงนี้เวียงจันทน์ ข้ามไปก็เป็นเวียงจันทน์
เป็นเวียงจันทน์
แล้วก็ก็เห็นรถข้ามมาอยู่เนี่ย
เออ ไปถามเขาไหมล่ะ
ฮะ เห็นรถข้ามอยู่
ไปสอบถามเขาไหม
<laughs> เออในรถรถอะไรเข้าไปเนี่ย เราเข้าไปวนกลับรถดูกันดีกว่าข้างใน น่าจะได้อยู่ อ๋อเข้าบ่ได้วาย เข้าบ่ได้เนาะอ๋อจะขี่เข้าไปวนเล่นบ่ได้เนาะ <laughs> ไม่ได้ครับไปวนออก <laughs> วนตรงนี้ขอบคุณครับล่องล่องเสี่ยงมาเบิ่งซื้อ <laughs> เอาด้านยังปิดอยู่ครับทาจักหน่อย เอาไว้ด้านเปิดพุ่นละครับ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวครับเมื่อกี้กำลังเจียว่าสิลอยเข้าไป <laughs> บ่ได้ครับบ่ได้ อุ้ยนี่ครับแวะจุดก้อนฮอดเอ่อ อำเภอท่าบ่อนะ อำเภอท่าบ่อนี่ตรงนี้นี่ก็ถึงแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ฮอดล่ะเดี๋ยวแวะมาเบิ่งครับแม่น้ำโขงมันแห้งครับ คือคือว่าสีแห้งนี่แหละนะครับแต่ว่า หลายอยู่ <laughs> แต่ว่าฝั่งทางพุ้นครับเป็นดอนทรายครับ ทางพุ้นน่าจะเป็นเวียงจันทน์ครับ น่าใกล้จะฮอดเวียงจันทน์แล้วล่ะ ดอนทรายทั้งหมดเลยฮะนี่ออกจากตรงนี้ครับ เข้าอำเภอท่าบ่อ และก็สีเชียงใหม่ โอ้บ้านเก่าๆ เอาแวะ แวะก่อนครับเห็นบรรยากาศริมโขงครับตอนนี้อยู่ริมโขง ไปอีกนู่นไปอีก เอาครับก่อนฮอดอ่าอำเภอสังคมเนาะ เป็นไงร้อนป่ะ โอ้สุดยอดเลย
ไม่ร้อนก็ดูอากาศแดดแทบไม่มีเลย
เจ็บเจ็บดากโอ้ยผู้สาวผู้สาวสวัสดีครับผู้สาวหน่อย ครับ ทางพุ้นเป็นสปปลาวครับ เมื่อกี้ว่าว่าจะแวะนะว่าจะแวะเอ่อ แวะเอ่อสีเชียงใหม่ครับเบิ้งบรรยากาศเวียงจันทน์ครับเลยเสยครับบูเป็นอย่างครับ เดี๋ยวไปเบิ้งที่สังคมก่อนดีกว่าอันนั้นเป็นทางสปปลาวไม่รู้อะไร น่าจะแขวะน่าจะอยู่เวียงจันทน์อยู่ครับเลยออกเวียงจันทน์มาสักหน่อยหนึ่ง ผาตากเสื้อนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณผาตากเสื้อเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ้งบรรยากาศนะครับเป็นสกายวอล์ก เมืองหนองคายนะครับเป็นเทื่อแรกที่ผมมาหิวน้ำเดี๋ยวมีน้ำ มีน้ำเปล่าอยู่บ่ครับน้ำเปล่า โอ้แรกเลยเนาะ อ่ากินน้ำเปล่าก่อน คนร้อนเลยอากาศร้อนร้อนเกิดมาเคยมานี่แหละ <laughs> อู้ข้างหน้าครับเป็นบรรยากาศของทางสปปลาวปาด แถวไดนอนนี่เนาะ ฟังในพุ่นคือสปลาวครับเฮายังบ่ได้ไปง่ายดอกเบิ่งส่งละนะฮะมาจอบมาส่องเบิ่งซื้อครับตอนนี้บริเวณผาตากเสื้อผาตะเสื้อนะครับ กะทางพุ้นน่าจะเป็นบ้านสัมพันนานะครับน่าจะเป็นอยู่แขวงเอ่อนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ <laughs> ทางพุ้นนะครับเป็นแม่น้ำโขงครับตอนนี้เป็นแม่น้ำโขงแล้วก็จะมีเกาะตรงนี้นะครับแล้วก็แม่น้ำโขงก็จะ ตรงกลางนี่เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะนะฮะเป็นเกาะแล้วก็เป็นทางของสปลาว เป็นเขตของสปลาวบ้านสัมพันนา ไปดูดิ จึ๊กโอ้ มันบานใหญ่อยู่ได้นี่
มันบินมันบินผ่านหน้า
นั่งดีกว่า เออเออ มาคู่ละยี่สิบบาทอันนี้ก็
เอากลับบ้านเลยใช่ไหม
มากอะได้ ได้ใส่ทีมรอด <laughs> นะครับกับสวมไส้นี่เลยครับสวมไส้เกือบเลยฮะ เดินเข้าไปดู ยังไงเบื้องผาตากเสื้อฮะ แต่เราก็ไม่ได้บริเห็นเสื้อตากเนี่ยนี่ผาตากเสื้อ ผาตากเสื้อ น่าจะมีใครเอาเสื้อมาตาก อ๋อสกายวอล์คครับ
บอกนะอย่าคานไปนะ
ฮ่า
กลัวจริงก็จะเข้าไปไหม
อุ้ย มันจะรู้อยู่บ่นี่
เนี่ย
ไม่รู้หรอก โอ้โหบรรยากาศดีมาก ไหนเขย่าดูดิโอ้โห <laughs> โอ้โห บรรยากาศดีครับสปป.ลาวทางคุณครับ
เนี่ยดูพื้นดูพื้นแต่พื้นเริ่มลายแล้วนะ
ฮะ
ฝั่งนี้ของไทยเนาะ
ของไทย
เออ
เอาครับบรรยากาศดีบ่ครับเอาแวะมีโอกาสผ่านมากอะเอาลองมาลองมาเบิ้งครับลองมาเบิ้งเด้อฮะ บรรยากาศดีหรือว่ามันอยู่สูงมากๆเลยขี่รถขี่รถขึ้นมาก็ยังสูงเนาะเมื่อกี้เนาะโคตรจะสูงเลย เบิ้งบรรยากาศครับสปป.ลาวทางพุ้นนะครับ ไปอำเภอสังคมกับอยู่ข้างใต้นี่นี่อำเภอสังคมอำเภอสังคมเดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยอำเภอสังคม ไปเดี๋ยวไปอำเภอสังคมครับ ออกอันนี้เราคือผาตากเสื้อ เส้นทางต่อไปจะไปภูอีสันครับ อันนี้ สิบหกนาฬิกาแล้ว มันจะเปิดให้บอล่ะนะฮะ เอา เดี๋ยวไปภูอีสันต่อ จักหน่อยเนาะ แวะเติมน้ำมันก่อนครับเสร็จแล้วก็โอ้เติมดุมากเลยน้ำมันนี่กะ ไปไปต่อ สังคม โอ้ มันใช่ไหมเนี่ย อ้าว มันไม่ใช่นะผมว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทางคนมาแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ ไปไม่ได้ ไม่ใช่แล้ว
ไปหรอกไม่ไปหรอกแค่ขึ้นตรงนี้ผมก็ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้ว ไปดูก่อน
ดู เอ็ดมันตัวครับนี่แหละครับผมเบิ้งเอาโลก
ไหน ไหนกูดูดิเฮ้ยจะไปยังไงเนี่ย โอ้ยทางสุดครับ สุดจุดปึด โอ้มัวใส่ที่ไต่ขึ้นไปได้บ่ครับ <laughs> บ่แม่นแล้ว โอ้มันเป็นมันน่าจะหยางนะเอ็ม มันน่าจะเดินนะ มันน่าจะเดินมากกว่า
ไม่มันต้อง
โอ้
มันต้องถามเขาตะกี้ถามชาวบ้าน
เหรอ
แล้วมาแบบ
เข้ากับบุเคยมาเนาะ ผาเอียงก็คือ ภูอี ภูอีสัน
ไม่ใช่ภูอีสาน
ภูอีสันครับเขาบอกว่าเนี่ย โอ้มันเป็นทางยางตัวนี่
เฮ้ย
ขึ้นบทถือทางแล้วแล้วบได
ไม่ถูกทางไม่ถูกทางถามชาวบ้านเขา
ไปครับลง มันโมเมนต์ทางขึ้นภูอีสัน เขาขึ้นทางไหนล่ะ จี พี เอส พามาครับ <laughs> ผมก็บ่เคยมาเหมือนกัน ก็เป็นทริปที่แบบว่าผมต้องไปกลับนะครับบ่ได้ตั้งใจจะมาค้างนะฮะ ขี่รถเล่นมากอะสามร้อยโลครับ เดี๋ยวต้องไปกลับ ไอ
อะไรครับ
ห้วยอีสันเนี่ยมันไปทางนี้บ่
โบครับ
ไปทางไหน
ไปทางภูลูกน้ำพุครับ
อันผู้ขึ้นไปยังเทิงผู้นะ
ครับ
บ่
ไปพุ่น
เข้าเข้าทางพุ้นบ่
ครับ
อันนี้โบแมนนั่นบ่โอ้ยเข้าไปจักอีหยังเลย
โบแมนโบแมน โอ้ยฟ้าปูตัวนี้ไปเลยครับ
เลี้ยวเลี้ยวขวาบ่
ครับ
ไปนี่เลี้ยวขวามันจะมีปลายเบาะบ่
มีไปบอก
เป็นว่าห้วยอีสัน
มีที่มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง
มีบ้านอยู่หลังนึง
ครับ
เพราะว่าวันก่อนมันมันหลุด
สตาร์ทมือไม่ทำงาน
เออ กดแล้วมันเงียบกิ๊บเลย กินกินบ่นี่แหละจะถอดดูมัน มันตอนนั้นอ่ะสายอันเนี้ยมันหลุด ก็เลยกลัวพวกฝุ่นมันจะเข้าไปข้างใน
เออมีลุยฝุ่นมาดิ
เออพอฝุ่นเข้าไปข้างในตอนนี้มันก็
สตาร์ทเท้าก็ไม่มีด้วย
ไม่มีมันน่าจะเข็นกระตุกได้
โอ้โหเขียนกระตุก <laughs> เอาเอา
ก็ยันไงยันกระตุกไง
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมซ่อมดูก่อน
แป๊บนึง
เอา ขนมมาแต่วัด
เออ
พระอาจารย์ให้เอามาแจก
อันนี้ไม่เอา
นะ
อันนี้ไม่เอาพี่ต่อ
เฮ้ยเอาไปโลดมันมีหลายเนี่ยเอานี่มาม่าไพ่จะเอานี่
เฮ้ยขอนี่ครับขอ
เอาเอา
นี่ขอนี่
นมเปรี้ยว
เฮ้ยผมขอเอาบอลว่ายิง
เอาเอาเอา โอ้โอ้เพื่อนได้แล้วเอาเอานี่ดีกว่าเอา
เอาให้นั่นเลย
เอาเอาเอา
ยินเขาสิเอาน้ำ
อย่างต่อไปอันนี้ช็อกโกแลตไพ่จะเอา
เฮ้ยผมขอครับยินมันกูเลย
ว้าย ต่อไป ทัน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 ไปสิเอาไปสิเอาโอ้ยเอาเอาเอาให้น้องก่อนให้น้องก่อนให้น้องให้น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้งมีหลายมีหลาย ปึ๊บโอ้
นะผมขอ
จึกอันนี้ไปสิเอา
ผมขอครับ
โอ้ย อันนี้เดี๋ยว
ผมขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอันนี้ยังมะขามแช่อิ่มโอ้ย
ยินให้ไอ้เบิ่ง
มะขามแช่อิ่มเด็กหน่อยกินบ่ได้นมนม
ให้ไอ้บัง ผมขออีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันเอา แบ่งกันแบ่งกันขนม
ผมขอครับ
เอา ขนมอันนี้ เอาเอาเอาให้น้อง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  นมโอวัลติน
เฮ้ยผมครับอีหยังมึงเร็วยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาให้เพื่อนนู่น ให้เพื่อนนั่นตัวนั้นยังบ่ได้นม อย่าเถียงกัน อันนี้
ผมขอครับ
เอามึงเอาเบิดเลย <laughs> อ่า เอาไปให้ตัวแหละโอ้ยไปไปเบิด เบิดแล้วเบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วบ่เบิดแล้วครับ เอาเอาเอา บอบอให้น้องให้น้องให้น้องไปไปไป ให้น้องให้น้องเบิดแล้วบ่ อ๋อเบิดแล้วเบิดแล้วบ่นี้
เอาไปให้ไงนะ
<laughs> กะพระอาจารย์นะครับฝากของมาแจกเด็กน้อยกับผู้ดีเลยมาแจกเด็กน้อยอยู่บ้านห้วยอีสัน เออนี่บ้าน
และเอาไปก้อนจังมา
บ้านหยังบ้านบ้านหยังนี่บ้านม่วงบ่
บ้านม่วง
อ๋อบ้านม่วง บ้านม่วงนะตาเนาะ บ้านม่วงเนาะ อ่ะ จัก สิได้ไปบบุนะครับเพราะว่า อาร์ อี หกห้าศูนย์เฮาสตาร์ทบ่ติด <laughs> บ่ได้ เอา
โอ้
มันติดได้ไงอ่ะ
ย
ขาตั้งเลยเนี่ย ฮะ
ขาตั้ง
เวรกรรมโอ้ย
ใส่เกียร์ค้างไว้
<laughs> โอ้ยเป็นเหมือนผมอ่ะฮะ โอ
ใส่เกียร์ค้าง
้ยไปแกะซอม
แล้วก็
ผีบ้าละ เออมันไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไร
เออแล้วจะโอ้ยเสียเวลาชิบหายห้วยอีสันกู <laughs> โอ้ยเสียเวลาชิบหายนึกว่านึกว่ามันจะเสียใช่ป่ะไอ้ก็ตกใจอยู่หาว่าจะหาอู่ให้ละ
โอ้ย
<laughs> ห้วยอีสันกูไม่ได้ไปละ พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วครับ
ใส่เกียร์ค้างไว้แล้วสตาร์ทไม่ติด
นี่มันอยู่ตรงนี้ไงต้องขี่ขึ้นไปไปดูป่ะล่ะ
จอ ไปดิ
ปวดหลัง อ๋อต้องเอารถ รถไถขึ้นนั่นวะ อ๋อเท่าไหร่ขึ้นขึ้นไปกับพระอาทิตย์ตกแล้วเนาะแต่โมไซค์ที่ไอจอดใส่จอดนี่บ่
จอดนี่ก็ได้ครับจอดก็ได้ครับจอดก็ได้
อ๋อได้พูดก็ได้ อ๋อครับเดี๋ยวเช้ารถอีแท็กไป รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์บ่สามารถที่จะเอาขึ้นไปได้ครับต้องมาเช้าเอาสามร้อยบาทครับ ไปกลับสามร้อยบาทนะ ไปไปเลย มาสิค่ำสิมืด <laughs> ได้จนไปจนได้ครับ ผู้ ห้วยอีสันนะครับ นึกว่าสิบ่ได้ขึ้นแล้วครับเอาทางใดกันนังตุกตุกไอ้นังรถอ่า นังรถ
ไหวไหวอ่ะรถกำลัง
แต่มอไซค์วิบากนี่น่าจะมาได้อยู่
มาได้
แต่เขาไม่ขึ้น
โอ้
เขาบอกให้ขึ้นครับก็เลยต้อง
เพราะว่า
มาใส่บริการ
ไป ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาเขาเขาจะให้ชาวบ้านเขามีรายได้
เฮ้ย มัน จะ มันจะค่ำจะมืดแล้วเนี่ย
เขาวิ่งมานี่ไม่มีทาง
ฮอดแล้ว
โอ้ ยแหลกดูดิ
ฮะ
มาดูทางนี้
โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ฮอดละ ฮอดแล้ว <laughs> สุดยอดเลย
ยังยัง ยังยังฮอดอีกระดับหนึ่งโอ้โหนู่นยังมีขึ้นไปข้างบนอีกเลยเนี่ย
เอา
ชมวิว
โอ้ข้างเทิงก็มีบ่ เอาครับจังใดกะ มาฮอดแล้วครับห้วยอีสันนะครับ
ห้วยอีสัน
ภูห้วยอีสัน ไม่มีใครเลย <laughs> โอ้ยสวยงามครับแม่น้ำโขงครับอันนี้แม่น้ำโขงฝั่งซ้ายน่าจะเป็นสปปลาวครับฝั่งขวาน่าจะเป็น ประเทศไทยนะ
ขึ้นมาจากตรงนู้นนะฮะไล่มาเรื่อยๆ
นะ แม่น้ำโขงครับอันนี้แม่น้ำโขงฝั่งซ้ายนี่เป็นสปปลาวครับสปปลาวฝั่งขวานี้เป็นไทยครับ มันเป็นแก่งนะเอ็มมันเป็นแก่งเลยนะ
อืม
ล่องแก่งอะเอาเรือล่องอะ สุดยอดนะฮะ โอ้ขึ้นมาเบิ่งพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าครับแต่กระโบเห็นครับเพราะพระอาทิตย์มันอยู่ตรงนู้น <laughs> ไม่เห็นเลยเป็นไง
สุดยอดเลย
เออถึงที่หมายแล้ว
Adventure ของแท้มันต้องแบบนี้
<laughs> เออ โอเคครับนี่แหละครับ ภูห้วยอีสัน
สำคัญผมก็ใส่สิบ
โอ้มันมีทางขึ้นเอ็มไม่ไปทางนู้นอ่ะ
ฮะ
ขึ้นไปบนป่ะ
เพิ่นว่าเดินเอา
เดินเอาไม่ขึ้นหรอกปวด <laughs> เออครับมา มามันฮอดนี่ก็โอเคแล้วมามันฮอดนี่ก็แจ๋วแล้วครับด้านหน้านี่คือเอ่อแม่น้ำโขงครับงดงามมากๆพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าไปนะฮะ ที่บ้านม่วงนะครับบ้านม่วงอำเภอสังคมเด้อพี่น้องเด้อเพราะอะไรจึกมากอะเอ่อสามร้อยครับรถตุกๆเท่านั้นนะครับเอารถโมอไซค์ขึ้นเองไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางมันชันน่ากลัวไอ้ที่ปวดปวดไหล่นี่ไม่มีอะไรนะรถมันขยอก ยิงยิกยักยักยิกยักยักเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยครับทางถ้าเอ็มมันเอา อาร์ อี หกห้าศูนย์มาเรียบร้อยตีลังกาลง <laughs> ทางมันสั้นนี่หลีครับทางมันโคตรจะชันเลยนะฮะ ไป ครับ <laughs> ว่าจะค้ำจะมืดครับ โอเคครับนี่แหละครับจุดชมวิวทะเลหมอกนะครับแต่มันไม่มีหมอกนะครับผมมาภูห้วยอีสันนะครับท่านใดที่ยากมากอะ แนะนำมาช่วงเช้าๆเลยเนาะ
ครับ
ช่วงเช้าๆนะครับ
ประมาณตีสี่ครับ
มันตีสี่เห็นบ่
ครับ
ขึ้นมานี้ช่วงเช้าๆ
ครับ
จะเห็นทะเลหมอกครับนี่แหละเต็มเมดเลยนี่ฮะ แต่ตอนนี้มากอะไม่เจออะไรนะครับแต่เฮาได้มาแล้วกะมาให้มันฮอดปะเมื่อฮอดแล้วก็เมื่อมานี่ เอ็มนั่งหลังนะโอ้ยเดี๋ยวนั่งหน้าจะเสียวกว่าไป เสียวเสียวข้างหน้าไป